สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่พิกัดบ้านหนองบัว ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับงานขุดลอก ห้วยหนองบัวครับห้วยหนองบัว งานของกรมชลครับ พวกเราได้ รับ หน้าที่จัดการบริหารบ่อนี้ครับพวกเราเลยวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมครับความคืบหน้าแล้วก็บรรยากาศการอยู่ ร่วมกันของสามเสือสามค่ายครับมา เจ้าซานี SY 215C แล้วก็เจ้า SK 200 SM ครับโกเบลโกแล้วก็มีแคท 312D ครับตัวเล็กสุดครับ แต่มาดูครับมาดูความไวของการทำงานครับช่วงนี้เราเจาะ ดึงดินออกให้ได้เยอะเพราะว่าตรงนี้เป็นบ่อเลน คือเราโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเจอบ่อเลนขนาด 2-3 ไร่ครับมีแต่เลนนะเนาะ ก็เลยทำงานลำบากมากครับ กว่าจะปาดเลนได้กว่าจะดึงดินขึ้นได้นี่ก็ถือว่าทำให้เรามีปัญหาเยอะพอสมควรบ่อนี้เนาะ นี่ฮะ หน้างานของเราก็ประมาณนี้ครับนี่ให้ดู คร่าวๆกันครับเนาะที่เราขึ้นดินมา 3-4 วันแล้ว นะฮะ ก็ถ้าฝนไม่ตกหรือว่าอากาศไม่ มรสุมไม่เข้าหรือว่าบรรยากาศพอใช้ได้พวกเราว่าจะให้จบภายใน ครึ่งเดือนนี้เนาะ กลางเดือนนี้อยากให้จบครับ ก็เลยได้ เสริมทัพโดยเจ้าซานิ SY 215C ครับมาอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยโอ้โหให้ดูครับใครจะเร็วกว่ากันเนาะ ใครว่าซานี่เจ้าตีแดนมังกรจะตีใหญ่จากแดนมังกร ว่าช้าว่าอืดว่าอ่อนว่าเปราะครับต้องมาดูของจริงครับ นี่ฮะแล้วก็ ความเร็วนี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของรถอย่างเดียวครับขึ้นอยู่คนขับครับ เร่งเครื่องแรงแล้วก็สวิงเร็วครับ นี่บางคนนี่บอกว่ารถแรง แต่คนไม่แรงครับเนาะคือคนไม่คล่องครับก็จะทำให้งานช้าครับ แต่เจ้าซานี่ฮะดูสิครับ เร็วแรงมากครับแล้วก็ได้คุยกับ คนขับบอกว่า control นี่นิ่มมากเลยครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เราก็ขุดหลุมครับขุดหลุมขนาดใหญ่ครับเพื่อที่จะดึงเลนลงมาครับ ความลึกตรงนี้อยู่ที่ประมาณ3 เมตรเลยครับ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราไม่มีที่จะเอาดินไปครับ บ่อนี้มีปัญหาเรื่องของสถานที่โยนดินครับสถานที่ทิ้งดินเนาะ นี่ครับปัญหาหน้างานแต่ละพื้นที่เนี่ยต่างกันเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็น เกือบ10 ไร่นะครับเฉพาะแต่ พื้นที่ครับผมเพราะแต่พื้นที่บ่อประมาณ10 ไร่ครับเนี่ย ใหญ่มากนะครับผมตรงนี้ครับ พวกเราก็จะมาจัดการบริหารครับนี่ฮะ เราก็จะขุดหลุมครับเนาะเพื่อที่จะ ขุดบ่อนั่นแหละครับผมแล้วก็ดึงดินขึ้นให้เยอะที่สุดครับช่วงนี้ช่วงฝนยังไม่มาเนาะ ช่วงที่เราทำงานได้เราก็พยายาม ขุดอัดขึ้นแนวทำแนวครับแล้วก็อัดขึ้นให้เร็วที่สุดครับนี่ครับ ก็เลยพามาชมบรรยากาศของพวกเราแล้วก็ดู ความเร็วความแรงของรถครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากัน อันนี้ถือว่าช่วงเย็นนะครับใกล้จะเลิกงานแต่ยังแรงเหลือเกินรถเนาะ รถใหม่ไม่มีโหลดอยู่แล้วครับผมรถใหม่จะไม่มีโหลดอยู่แล้วเรื่องของพละกำลังของรถนี่ เหลือๆครับ ลุยๆกันไป พวกเราก็ เนี่ย อัดกันไม่ยั้งครับ อัดกันไม่ยั้งหน้างานที่ทรหดก็จริงแต่ว่าพวกเราทำงาน ก็ ไม่มีอิดไม่มีออดอยู่แล้วครับคนขับพวกเราถือว่ามีแต่ มืออาชีพครับทำงานไม่เล่นว่างั้นนะครับต้องไม่เล่นครับเล่นไม่ได้กินครับ เพราะว่างานพวกเรานี่เล่นไม่ได้กินเลย อ๋อเดี๋ยวมือชนกันครับ ต้องหาทางเหวี่ยงคนละข้างครับต้องรู้กันครับ อย่าเหวี่ยงเข้าหากันครับเนาะ โอ้เนี้ยกวาดเลยขี้เลนลงก่อนครับ กวาดขี้เลนลงก่อน แล้วก็เอาดินแห้งดินเหนียวขึ้นมาด้านบน นี่ก็หลุมก็ไหลใหญ่พอสมควร เนาะ ตรงเป็นมุมพอดีเนาะ เป็นมุมพอดีตรงนี้ อ๋อ ลงไป ยิ่งลงเยอะเท่าไหร่ยิ่งจะดี เป็นผลดีสำหรับพวกเราครับ เพราะว่าขี้เลนนี่ปั้นคันไม่ได้ครับผม เนาะ ขี้เลนนี่ปั้นคันไม่ได้นะครับ ขี้เลนนี่คือลำบากครับต้องเอาลง เขาเรียกว่าต้องเอาเลนลง ไม่งั้นมันปั้นคันไม่ได้ แล้วก็ตักนี่ฮะ ตักดินเหนียวตักดินแข็งขึ้นครับ ไปพวกเราลุยลุยลุย หน้างานยังอีกมากมายหน้างานยังอีก เยอะแยะ ประชันความเร็วกันเลยครับผมว่าใครจะเร็วกว่ากัน ใครจะคล่องกว่ากันครับฝีมือคนขับ ใครจะคล่องกว่ากันต้องมาดูกันครับ ดึงดินมุมนี้ออกให้ได้เยอะที่สุดครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ลงไปบรรเลงฝั่งอื่นครับ พรุ่งนี้น่าจะให้ขยับไปทางนู้นฮะดึงดินออกฝั่งข้างนี้เยอะสุดครับเนี่ยตรงข้างนะครับแล้วก็อัด ให้ออกให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วก็ค่อยรอบรรยากาศที่แห้งสนิทก่อนครับจะได้ใช้ รถออกมาขนออกครับทอยออกครับ ตอนนี้ก็ มี หน้างานที่ทำได้คือการโยนดินเนี่ยฮะช่วยกันทอยครับเพราะว่ารถเราเยอะแล้วไม่ต้องกลัวเนาะ รถขุดเราหลายคันแล้ว นะ ช่วยกันทอย2 ต่อ 3 ต่อ ขุดไม่ยั้งครับนะฮะ เจ้าซานี่ SY 215C เนี่ยถือว่าเร็วกว่าครับ ถ้าดูไปแล้วซานี่นี่คือจะคนขับจะคล่องกว่าครับโยนดินเร็วกว่า สวิงเร็วกว่าครับ ทางด้านบนก็จะเป็นเจ้าแคท 312D ครับดึงดินช่วยครับ ดึงดินที่ช่วยกัน ปัญหาหน้างานพวกเราก็ประมาณนี้ฮะ งานทำชลประทานเนี่ยเป็นงานที่ยากผมว่าเนาะงานยากพอสมควรครับถ้าวางแผนไม่ถูกนี่ ขาดทุนเลยครับเพราะว่าค่าจ้างนี่ถือว่าถูกครับ ค่าจ้างค่าทำงานถือว่าน้อยมากครับ คิวละไม่กี่บาทเลยครับทั้งขุดทั้งขนทั้งแต่งสโลป ปั้นคันครับทำให้เป็นรูปเป็นร่างครับไม่ใช่ว่างานหมูหมูนะครับ ได้งานทำไม่ใช่ว่าเสียแล้วนี้มีความสุขนะครับผมเนาะ ต้องสู้กันเต็มที่ครับ อัดกันเต็มแรง ใช้ทั้งสมองแล้วก็ใช้ทั้งแรงใช้ทั้งความคิดครับเนาะใช้ทั้งเครื่องจักรครับ ใช้มีเครื่องจักรดีไม่พอต้องมีสมองด้วยครับ ขับเก่งไม่พอต้องมีสมองครับผมเนาะ ทำงานนี่ถ้าขาด ทักษะนี่คือจบครับขุดมั่วซั่วไม่ได้กินครับผมเนาะ ยืนตำแหน่งให้ถูกต้องครับไม่ใช่ว่ายืนมั่วยืนซั่วก็ไม่ได้ประโยชน์ครับมีรถหลายคันแต่ไม่ได้ประโยชน์ครับถ้ายืนตำแหน่งไม่เป็นทำงานไม่เป็น นะ ยืนตรงไหนถึงจะได้งานครับไม่ใช่ว่ายืนไม่ได้งาน ไอ้สิ่งที่สมควรขุดก็ขุดไม่ขุดครับไปขุดสิ่งที่ ไม่สมควรที่จะขุดครับนี่ฮะคือปัญหาครับผม คือเรื่องจริงของการทำงานของเราครับ ก่อนเลิกงานครับ ลุยกันเต็มที่ครับอัดกันเต็มแรงครับ โอ้คล่องตัวมากครับนี่ฮะ ชอบเจ้าซานี่นะครับผมเนาะแต่ก่อนเราไม่เคยรู้ว่าซานี่ SY 215C นี่พละกำลังเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของการทำงานเป็นยังไง ผมรู้สึกชอบเลยครับแล้วก็ราคาก็น่าคบมากครับซานี่ผมเคยคุยไปแล้วฮะตัว3ตัว 200C ฮะตัวใหม่ล่าสุดครับ 3,090,000 บาทครับถือว่าราคาไม่สูงครับแล้วก็ถ้าพละกำลังอย่างนี้รุ่นใหม่ก็มันเป็นรุ่นใหม่กว่านี้ฮะเนาะ พละกำลังอย่างนี้ผมว่า สบายเลยครับผม สบายเลยครับแบบนี้เนาะถือว่าหน้างานแบบนี้ มาทำงานขุดแบบนี้หากินได้สบายครับ แล้วก็ราคาที่ พอฟังครับราคาที่ย่อมเยาราคาที่ จับต้องได้ครับเป็นรถใหม่ครับยังไงรถใหม่นี่ เรื่องของ เขาเรียกว่า PM พร้อม มีประกันชั้นหนึ่งดูแลพวกเรา การซื้อรถใหม่ก็ถือว่าถ้าใครมีงานทำเนาะ อย่างบางท่านนี่มีเงินซื้อทีละ5 คัน 10 คันนี่ได้งานทำทั้งปีนี่ อยู่ได้เลยครับผมเนาะ ทำงานนี้อยู่ได้เลย แต่บ่อนี้ขี้ตมเยอะเหลือเกินขี้เลนเยอะมากครับ พวกเราทำงานลำบากครับเนาะทำงานลำบาก อย่างยิ่งเลยครับ ก็ประสบการณ์อย่างหนึ่งของพวกเราครับเป็นหน้างานที่ต้องใช้ทักษะ บางบ่อเจอก็ไม่มีเลนนะอย่างบ่อที่2ชั้นก็ไม่มีเลนนะครับนะดินทุกเม็ดต้องขึ้นข้างบนหมดครับไม่มีเลนถมไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีเลนเลย แล้วก็ตรงนี้ เรามาเจอบ่อเลนอันยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับ วันนี้ก็จะเอาตรงนี้แหละครับเป็นที่พักเลนก่อนเนาะพักดิน เราเอาดินแข็งขึ้นมาปูทาง เอาดินแข็งขึ้นมาปู ทำถนนกันเนาะ ลึกสุดใจไปเลยครับลึกสุดบูมไปเลย เจาะได้ลึกเท่าไหร่ยิ่งดีเจาะไปครับ นั่นเป็นดินที่แห้งครับเอาขึ้นมาข้างบนครับ ก็จะทำทางรถวิ่งด้วยก็ได้ครับตรงนี้ ไปทำทางรถวิ่งขึ้นมาครับ โอ้ครับตักนี้ครับ เจ้าซานี่เป็นต่อแล้วครับตักอย่างนี้ครับเนาะ นี่ฮะซานี่กับเจ้าโกเบ เรื่องราคาที่ต่างกันครับแต่เรื่องพละกำลังเรื่องของทักษะนี่ เรื่องของ ความคล่องตัวนี่ไม่ต่างกันเลยครับเนาะ แล้วก็เรื่องของพละกำลังเรื่องของการทำงานนี่ไม่ต่างกันเลยครับ แต่ราคาต่างกันไม่ใช่น้อยนะครับต่างกันเยอะมากเลยครับผมเนาะ ซานี่ SY 215C ครับ รู้สึกชอบเลยครับผมเนาะรู้สึกชอบครับเพราะว่าราคา โดนใจครับผม ขุดลึกไป3 เมตรแล้วครับตรงนี้ เราเอาดินขึ้นมาให้เยอะที่สุดครับ โอ้โห ดินดานไม่กลัวครับ โอ้โหบูมอาร์มที่ใหญ่และแข็งแรงครับ เจาะถึงดินดานแล้วผม ก่อนจะเลิกงานครับเนาะก็อากาศเย็นๆทำงานสบายๆครับวันนี้ กับวันหวยออกครับ ไม่รู้ใครโชคดีหรือเปล่าวันนี้ครับเนาะ แต่พวกเรา โชคไม่ดีเลยครับ พวกเราก็ต้อง ถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ครับไอเรื่องโชควาสนานี่ ไม่ค่อยได้มีกับเขาเลยผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างาน บ้านหนองบัวครับ กับงานกรมชลประทานครับขอบคุณเจ้านายทุกท่านครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำงาน ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังให้โอกาสได้ทำงานต่อไปครับสวัสดีครับ